สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเวสารัช เมฆสว่าง ครูโรงเรียนบ้านสระพระ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสอง มานำเสนอนวัตกรรมการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ เรื่องการอ่านคำที่มีอักษรหอนำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านสระพระ โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับสื่อประสมค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ขั้นกระตุ้นความสนใจ เริ่มแรกนะคะ นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องคำที่มีอักษรหอนำจากแอปพลิเคชัน Plickers ครูสแกนคำตอบจากกระดาษการ์ดของนักเรียนค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้วนะคะ ครูก็จะใช้วงล้อสุ่มชื่อนักเรียนออกมาล้วงหม้อปริศนา โดยในหม้อปริศนาของครูจะมีสิ่งของที่เป็นคำอักษรหอนำอยู่ในนั้น นักเรียนจะต้องออกมาล้วงสัมผัสแล้วตอบให้ถูกว่าสิ่งของที่อยู่ในหม้อคืออะไร ครูก็จะติดคำตอบของนักเรียนบนกระดาน แล้วรวมกันอ่านพร้อมกันหนึ่งครั้ง และให้นักเรียนสังเกตสิคะว่าคำที่อยู่บนกระดานมีอะไรที่เหมือนกัน ขั้นสำรวจและค้นหา นักเรียนอ่านออกเสียงบทกลอน เรื่องมาเล่นกันเถอะ จากนั้นครูให้นักเรียนสังเกตบทกลอนว่าในบทกลอนนี้มีคำที่มีอักษรหอนำหรือไม่ และมีคำใดบ้างที่เป็นอักษรหอนำ เมื่อได้คำแล้ว นักเรียนลองสังเกตต่อสิคะว่ามีพยัญชนะหอนำตัวพยัญชนะใดบ้าง เราก็จะพบว่าอักษรหอนำพยัญชนะทั้งหมดแปดตัว ครูก็จะถามนักเรียนต่อว่า อักษรแปดตัวนี้อยู่ในอักษรหมู่ใด นักเรียนก็จะเข้าใจได้แล้วว่า อักษรหอนำพยัญชนะทั้งหมดแปดตัวซึ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยว โดยครูมีสูตรการจำว่า งูใหญ่นอนอยู่ริมวัดมาลัย จากนั้นครูก็ให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่มีอักษรหอนำจากสื่อทำมือชื่อว่าโทรทัศน์หอนำค่ะ ขั้นอภิปรายและลงข้อสรุปครูสุ่มนักเรียนออกมาเล่นเกม ตีตัวตุ่นคำที่มีหอนำในทีวีจอสัมผัส ซึ่งบางคำมีตัวหอก็จริง แต่ไม่ใช่อักษรนำ เพราะมีหอเป็นพยัญชนะต้นตัวเดียว เพื่อให้นักเรียนได้สังเกตและวิเคราะห์ว่าคำที่มีอักษรหอนำจะต้องมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ ขั้นสร้างผลผลิตความเข้าใจ นักเรียนเล่นเกมตกปลาหาหอนำ โดยครูจะใช้สติกเกอร์แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แล้วให้นักเรียนส่งตัวแทนออกมาเป่ายิ่งฉุบว่าใครจะได้บ่อปลาทะเล และใครจะได้บ่อปลาน้ำจืด จากนั้นครูแจ้งกติกาเกมดังนี้ นักเรียนจะต้องตกปลาขึ้นมาหนึ่งตัว ในตัวปลาจะมีปริศนาคำทายคำที่มีอักษรหอนำซ่อนอยู่ จะต้องมีคนอ่านปริศนาคำทายหนึ่งคนยืนด้านหน้า เมื่อคนตกปลาทายถูก คนตกปลาจะต้องเขียนคำนั้นลงในกระดาษที่ครูเตรียมไว้ให้ ให้ถูกต้อง เมื่อนักเรียนเขียนคำครบแล้ว ให้นักเรียนฝึกอ่านคำภายในกลุ่ม หากมีเพื่อนคนไหนอ่านไม่ได้ ครูก็จะให้เพื่อนในกลุ่มช่วยกันสอน การสะท้อนผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องคำที่มีอักษรหอนำไปแล้ว นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนจากแอปพลิเคชัน Plickers เพื่อประเมินผล และจะประเมินผลการอ่านคำที่มีอักษรหอนำจากบทร้อยแก้วในชั่วโมงถัดไป และครูได้ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะเรื่องคำที่มีอักษรหอนำเป็นการบ้านค่ะ การอ่านคำที่มีอักษรหอนำจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หากคุณครูใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับสื่อประสม คุณครูสามารถนำไปปรับใช้ เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของนักเรียนได้นะคะ